นโยบายใหญ่ค่ะ จากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้มีการแสดงวิสัยทัศน์เรื่องของ IGNITE Thailand นะคะ รัฐบาลก็ได้มีการเดินหน้าขับเคลื่อนนโยบาย IGNITE Thailand จุดประกายเกษตรไทยสู่ศูนย์กลางสินค้าเกษตรและอาหารของโลก ยกระดับสู่การเพิ่มรายได้ 3 เท่าภายในระยะเวลา 4 ปีค่ะ โดยร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ไปเป็นประธานเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนนโยบาย IGNITE Thailand จุดประกายเกษตรไทย สู่ศูนย์กลางสินค้าเกษตรและอาหารของโลก พร้อมกล่าวปาฐกถาพิเศษ ขับเคลื่อนภาคการเกษตรไทยสู่การเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารโลก ที่ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact Forum เมืองทองธานีค่ะ ท่านก็บอกว่าท่านนายกรัฐมนตรีค่ะนายเศรษฐาทวีสินนะคะ ท่านก็ได้มีการประกาศวิสัยทัศน์เรื่องของ IGNITE Thailand จุดพลังรวมใจไทยต้องเป็นหนึ่ง โดย 1 ใน 8 วิสัยทัศน์ที่สำคัญที่ได้มีการแสดงออกมา แล้วก็ถือว่าเป็นรากฐานของการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศก็คือ วิสัยทัศน์การเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลก ซึ่งได้มีการกำหนดเป้าหมายสำคัญ 2 ส่วนค่ะ ก็คือเป้าหมายด้านการเกษตรที่ต้องมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
3 เท่าภายใน 4 ปี และด้านอาหาร ซึ่งประเทศไทยก็มีวัตถุดิบชั้นเลิศที่จะยกระดับได้อีกหลากหลายชนิดนะคะ แล้วก็ยังสร้างตลาดใหม่ผ่านนวัตกรรมด้านอาหารได้ ซึ่งการจุดประกายที่จะทำให้ประเทศไทยเป็นฮับหรือว่าศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลก ก็จำเป็นที่ต้องขับเคลื่อนทั้งในด้านของการผลิตและการตลาด ด้วยการยกระดับสินค้าเกษตร และมาตรการเสริมแกร่งให้กับเกษตรกรและคนในภาคการเกษตรค่ะ ทั้งนี้การสัมมนาครั้งนี้ก็ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะจุดประกายให้กับทุกภาคส่วนเกษตร Smart Farmer แล้วก็ Young Smart Farmer ด้วยที่กำลังเป็นกำลังสำคัญของภาคการเกษตรให้ได้เข้ามาร่วมกันแสดงพลัง แล้วก็มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนให้ไทยเป็นศูนย์กลางการเกษตรและอาหารของโลกค่ะ และที่สำคัญพี่น้องเกษตรกรและคนในภาคการเกษตรจะต้องมีเงินในกระเป๋าเพิ่มมากขึ้น มีรายได้เพิ่มขึ้น 3 เท่าภายใน 4 ปี ซึ่งเป็นเป้าหมายที่กระทรวงเกษตรจะผลักดันให้สำเร็จตามนโยบายของรัฐบาลกำหนดไว้นะคะ นี่ก็เป็นคำกล่าวจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ